สีหลังคาอาคารไม้ดังคลื่นคาด สัตว์ต่างๆร้องระงม ชินลืมตาขึ้นมา ให้หลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ดูนาฬิกาอีกทีปาเข้าไปจะเที่ยงคืนแล้ว ชินดูนาฬิกาและพร้อมกับสะดุ้ง เป็นไปได้อย่างไรเราหลับไปนานขนาดนั้นได้ไง เสียงกีตาร์ดังอยู่ภายในห้อง ชินสะดุ้งลุกขึ้นจากเก้าอี้พรวด เสียงกีตาร์อีกแล้ว ได้ยินเสียงกีตาร์อีกแล้ว ทั้งๆที่ห้องนี้ไม่มีกีตาร์ที่สมประกอบแม้แต่ตัวเดียว จะมีก็แต่ซากกีตาร์เก่าๆตัวหนึ่ง ซึ่งคอมันหัก body พังสายกีตาร์ไม่มีสักเส้น ไม่สามารถใช้เล่นได้ เสียงกีตาร์ดังออกมาจากตู้ล็อกเกอร์ที่ใช้วางธูปนั่นแหละ ชินบ่นพึมพำพร้อมยกมือขึ้นพนมท่องนะโมไปเรื่อย ลูกช้างเพิ่งย้ายมาทำงานที่นี่อย่าหลอกกันเลยนะครับ ชินพูดออกไปทั้งๆที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ได้ยินคืออะไร สักพักเสียงเงียบไป เสียงฝนฟ้าแทรกเข้ามาแทนอีกครั้ง ชินมีทางเลือกสองทางระหว่างฝ่าฝนออกจากตัวอาคารเดินไปเอารถที่อาคารใหญ่เพื่อกลับบ้าน หรือไม่ก็รอให้ฝนหยุดเสียก่อน แต่อารมณ์ในตอนนั้นคงไม่มีใครอยากรอให้ฝนหยุดหรอกครับทั้งดึก และน่ากลัวออกอย่างนั้น ชินหยิบกุญแจรถยนต์ลุกขึ้นจากเก้าอี้ เสียงโครมพร้อมกับไฟดับ ฝ้าเพดานหล่นลงมาหนึ่งชิ้น หล่นลงมาตรงโต๊ะของชิน ชินตกใจร้องดังลั่น ชินวิ่งเพื่อจะออกจากห้องดนตรีด้วยความกลัว จู่ๆไม่รู้ว่าวิกผมมาจากไหนมันตกลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ทราบวางอยู่ตรงหน้าประตูทางเข้าออกของห้องดนตรี วิกผมสีดำยาว ในตอนนั้นชินไม่สนใจใช้เท้าเตะวิกผมนั้นปลิวไปไกล พร้อมปิดประตูห้องดนตรี ชินวิ่งลุยฝนไปที่รถยนต์ สตาร์ทรถกำลังจะขับออกไปคิดขึ้นได้ เฮ้ยเราลืมกุญแจห้องพักนี่น่ะ ชินหยุดคิดสักพักจึงตัดสินใจ ยังไงก็ต้องกลับไปเอากุญแจห้องพัก ถ้าจะขอเจ้าของห้องพักใหม่ตอนนี้ เขาไม่น่าจะมาเปิดห้องให้เนื่องจากดึกมากแล้ว ทันใดที่ชินก้าวขาข้างหนึ่งลงรถที่ยังไม่ดับเครื่องยนต์ รถของชินกลับถอยหลังเอง มันถอยอย่างเชื่องช้า แต่ทำเอาเขาตกใจมาก แต่ยังพอดึงสติของตัวเองกลับมาได้ พร้อมกระโดดขึ้นรถอีกครั้ง เพื่อจะหยุดรถไม่ให้ถอย แต่ชินดันพลาดลื่นหัวไปฟาดกับประตูรถ ซึ่งทำให้หน้าผากของชินแตกทันที เลือดไหลลงมาอาบเต็มหน้า ชินเหยียบเบรกรถ รถหยุดทันที ค่อยๆถอนหายใจ แต่ก็ร้องเจ็บปวดเกียร์รถมันอยู่ที่เกียร์ พี คือเกียร์จอดชินตกใจเฮ้ยรถมันถอยได้อย่างไรกัน ทั้งๆที่ใส่เกียร์จอดแล้ว ชินยกมือพนมไหว้อีกครั้งแบบขอเจ้าที่เจ้าทางต่างๆ นานาพูดไปเท่าที่จะพูดได้ เมื่อใจเย็นลงแต่ตั้งสติได้ชินต้องกลับไปเอากุญแจห้องพักที่ห้องดนตรี ชินเปิดห้องดนตรีอีกครั้งห้องมืดสนิทเนื่องจากไฟดับ เขาเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์ค่อยๆส่องนำทางที่จะเดินกลับเข้าไปในห้อง เพื่อเอากุญแจห้องพัก แต่ยังไม่ทันได้ก้าวขาเข้าไปในห้อง ชินต้องตกตะลึงตาค้างก็ไอ้วิกผมนั้นที่ชินเตะลอยไป